สวัสดีคุณผู้ชมก่อน
สวัสดี สวัสดีครับ
ส วันนี้เราจะมากิน
รีวิวกินอะไรบอกคุณผู้ชมด้วย
รีวิวกินข้าวมันไก่ไก่กรอบ
หรือไก่ทอด
หรือไก่จุ๋ย
กินกันเลย
กินกันเลย เย้
กิน
เย้
กินสิ
เอาเยอะเยอะ
ระวังหกนะ
ไม่นะ
ไว้ตรงนี้ดิ
นี่อะไรติดวะ
มาเขียวไปเลย ไม่ต้องเคี้ยวเบาเคี้ยวดังๆดิ เคี้ยวดังๆไม่ต้องเคี้ยว เคี้ยวดังๆ
คุณผู้ชมคะกลางปีแบบนี้เงินเดือนก็ออกด้วยชวนไปงานโอท็อปกันหน่อยค่ะ โดยภายในงานนี้นะคะกรมการพัฒนาชุมชนเขาอยากจะชวนทุกคนไปช้อปปิ้งกับงานโอท็อป Mid Year 2022 สุดช็อปสุดใจสุขทั่วไทยรวมไว้ที่เดียวค่ะโดยมีการร่วมกันสนับสนุนสินค้าจากผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปนะคะตั้งแต่วันที่ 4 มิถุนายนก็คือเริ่มต้นพรุ่งนี้นะคุณผู้ชมนั่นก็คือโซน จัดแสดงจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากศิลปินโอท็อปด้วย
พี่กระเตขอน้ำหน่อย
เขามีแพลตฟอร์มออนไลน์นะคะในการที่จะเพิ่มช่องทางการจำหน่ายแล้วก็บริการส่งสินค้าบริการส่งอาหารเลือกสั่งจากร้านโอท็อปแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆได้เลยเมื่อสักครู่นี้เห็นพี่ไรเดอร์ยืนข้างๆนะแสดงว่าภายในงานที่เขาเอาอาหาร
กินน้ำลองกินน้ำซุปกันก่อนนะ น้ำซุปจะเข้มข้นขนาดไหน
ส่งได้
นี่
เนี่ยกำลังอยากกินหมูฮ้องอยู่พอดีเลย
อร่อยมากทุกคน อร่อยมากๆ
บ้านครบเลยนะคะอย่าลืมแวะไปพรุ่งนี้วันแรก 4-12 มิถุนายนนี้ Impact Arena ฮอที่ 1-3 ค่ะ
จะสั่งของออนไลน์ของสวยๆแบบนี้มันต้องดูรูปชัดๆดูรูปใหญ่ๆเพราะฉะนั้นเนี่ยมีแท็บเล็ตดีๆติดบ้านไว้สักเครื่องบอกเลยว่าชีวิตจะง่ายขึ้นเยอะเลยครับ
จะหมดแล้ว นะคะ
ต้องบอกเลยนะครับว่าสมัยนี้นะครับการประชุมนะครับไม่จำเป็นจะต้องเดินทางเข้าเมืองอีกต่อไปครับเพียงแค่คุณมีแท็บเล็ตดีๆสักเครื่องหนึ่ง 5 นาทีต่อจากนี้ไปที่คุณอยู่กับผมกับแฟนๆข่าวช่องอมรินทร์ทุกท่านจะดีกว่าไหมครับถ้าเกิดคุณมีแท็บเล็ตเครื่องนี้กับ Buddy Phone Gen 7 แท็บเล็ตครับสายเรียนสายประชุมผ่านแอปพลิเคชัน
ปล่อยไปเลยไม่ต้องจับปล่อย
Google Meet Zoom Meeting ได้หมดครับตอนนี้โปรโมชั่นดีๆโปรโมชั่นเด็ดๆมาวางอยู่ตรงนี้แล้วครับคุณผู้ชมครับกับ Buddy Phone Gen 7 แท็บเล็ตจอ
ให้ยกขึ้น มา กินไปเลย
ซุป
ใหญ่เต็มตา 8 นิ้วครับสีสันคมชัดไม่มีกระตุกที่มีมาให้เลือกถึง 3 สีสี Gold สี Silver สี Black ครับยังไม่พอครับคุณผู้ชมครับเราจะมาพร้อมกับนี่ครับของแถมภายในเซ็ตครับไม่ว่าจะเป็นเคสใสฟิล์มใสสายชาร์จสาย
เนี่ยเราขยับมาใกล้ๆเลยลูก
USB หูฟังมีที่วางแท็บเล็ตให้ด้วยครับคุณผู้ชมครับราคาทั้งเซ็ตนะครับปกติอยู่ที่
ขยับมาใกล้ๆ
5,240 บาทแต่คุณไม่ต้องจ่ายครับถ้าคุณโทรเข้ามาทันโปรโมชั่นดีๆในวันนี้จ่ายเพียง
เอาไก่ทอดจ้า
3,790 บาทวันนี้นะครับผมเรามีบริการผ่อน 0% ครับนานสูงสุดถึง
เอาไก่ทอดอีกไหม
3 เดือนครับเฉลี่ยตกเดือนหนึ่งนะ 1,264 บาทเฉพาะ
ข้าวยังไม่หมดแต่ไก่หมดแล้วนะ
500 สายแรกเท่านั้นที่โทรเข้ามาทันกับเบอร์ 020004444 หรือว่า Line แอดที่ @rsmall Facebook rsmall Official ครับเราสามารถสั่งสินค้าง่ายๆเรามีบริการเก็บเงินปลายทางโทรมาไม่ติดไม่ต้องกังวลครับเดี๋ยวเราจะมีทีมงานของเราติดต่อกลับไปอย่างแน่นอนครับ
วันนี้หยุดนะ วันนี้วันศุกร์หยุดเรียน
เดี๋ยวผมจะมานะครับแกะกล่องให้คุณดูนะครับในกล่อง
ได้หยุดเรียน 3 วันเลย
Buddy Phone Gen 7 นะครับผมแท็บเล็ตที่มีหน้าจอขนาด 8 นิ้วผมขออนุญาตแกะก่อนเลยนะครับนี่ฮะเปิดออกมาปั๊
ก็ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ จันทร์ก็ไปโรงเรียน วันจันทร์โรงเรียน
บปึ้ง นี่ครับผมนะฮะคือแท็บเล็ตของคุณที่จะได้ไปซีลมาอย่างดีครับยังไม่พอครับเดี๋ยวเรามาดูของแถมด้านในกล่องครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเปิดขึ้นมาปั๊บนี่ครับสิ่งแรกที่เราเห็นเลยนะครับนะฮะเคสใสครับมีเคสใสแล้วยังไม่พอครับนี่คือสายโอนถ่ายข้อมูลนะคุณผู้ชมครับสายนี้นะครับผมถ้าเกิดเครื่องคุณเต็มเก็บรูปเต็มแล้วคุณสามารถมาเสียบนะครับใส่ข้อมูลไปได้
เราสองคนก็เลยตั้งประธานด้วย
ขอน้ำหน่อย
เลยมาพร้อมกับอะแดปเตอร์ภายในนะครับผมสามารถชาร์จไฟนะครับผมในบ้าน
เพราะ คะ
ขอน้ำหน่อย
เราได้ทุกที่ทุกเวลายังมีนะครับผมสาย
พูดเพราะ
USB แถมให้อีก1เส้นครับผมเผื่อที่คุณจะเอาไว้เสียบนะครับเชื่อมข้อมูลต่างๆยังไม่พอครับคุณผู้ชมครับมาพร้อมหูฟังครับวันนี้นะครับผมใครที่เรียนออนไลน์ประชุมออนไลน์ต้องใช้แท็บเล็ตนะครับผมหรือว่าดูหนังดูซีรีส์ยังมีนี่เลยนะครับกับฟิล์มใสครับผมนะหน้าจอเป็นรอยของคุณนะครับแถมให้อีก1ชิ้นนะครับและยังไม่พอครับในกล่องยังมีใบรับประกันใบนี้ด้วยนะครับและแท็บเล็ตของเราคุณสามารถเปิดปิดเครื่องได้ง่ายๆครับจะเล่นโปรแกรมไหนมีให้คุณครบเลยทุกโปรแกรมนะครับไม่ว่าจะเป็นโซเชียลมีเดียต่างๆ
จะหมดแล้วนะทุกคน
YouTube นะครับเกมต่างๆนะครับแอปพลิเคชันธนาคารอีเมล Buddy Phone Gen 7 ไม่ใหญ่เทอะทะจนเกินไปแต่ใช้งานง่ายดีไซน์ทันสมัยพกไปไหนก็สะดวกมาพร้อมกับซิม 3G 4G รองรับทุกระบบใช้งานไหลลื่นไม่มีกระตุกเล่นเกมดูหนังก็ดีหน่วยความจำให้มาแบบจุกๆครับสามารถเก็บข้อมูลได้เยอะ
หมดแล้วนะคะ ตอนเด็กหญิงอ้วนกินให้เสร็จก่อน
สามารถถ่ายรูปครับกล้องหน้าครับกล้องหน้าอยู่ตรงนี้ ยังมีกล้องหลังอีกนี่โอ้โห แล้วก็มีแฟลช LED ด้วย แบตเตอรี่ที่บอกว่าใช้งานยังรองรับระบบสแกนใบหน้า ระบบปฏิบัติการเป็น Android 10 สามารถอัปเกรดได้เป็น Android ใหม่ล่าสุด สีสวยสะดุดตา น่าใช้มี 3 สี Gold Silver Black ที่อยู่ตรงนี้
เอาแตงกวามากิน
สเปคครบ
เล่น
ทุกฟังก์ชันทันสมัยโหลดแอปได้หมดเลย เน้นย้ำโปรโมชั่นสักนิดนึงนะ Buddy Phone Gen 7 แท็บเล็ตนะครับที่มาพร้อมกับหน้าจอใหญ่ถึง 8 นิ้วสีสันคมชัดมาให้เลือกถึง
อ้าวมันไม่คุยกับคุณผู้ชมด้วยล่ะลูก
3 สีมีสี Gold สี Silver สี
อร่อยไหมบอกคุณผู้ชมดิ
Black มาพร้อมกับเซ็ตของแถม
อร่อยไหม
อร่อยมากบอกดิ
เคสใส
อร่อยมาก
สาย USB หูฟัง
คุยด้วย
<laughs>
ทั้งหมดนะครับ ปกติราคา
ไม่คุยเลย
5,240 บาท แต่วันนี้เราให้คุณจ่ายเพียง 3,790 บาท
กินดิ
มีผ่อน 0%นานถึง 3 เดือนผ่อนสบายๆครับ
เบสเบาโทรศัพท์
เดือนนึงเนี่ยตก
ครับ
1,264 บาท เราจำกัดสายเพียง 500 สาย แต่บอกเลยครับ ตอนนี้เหลือไม่ถึง 100 สายแล้วโทรเข้ามาให้ทันครับ 020004444 หรือว่าทางไลน์
ตึงนะท่านผู้ชม นั่งกินเลย
@rsmall Facebook RS Mall Official วันนี้โทรไม่ติดโทรไม่ทัน
ปิดโทรทัศน์เลย
เอาคือรักไก่ไปเยอะเดี๋ยว กินในถ้วยให้หมดก่อนนะคะ ในถ้วยค่ะ
มันเหลือ2ชิ้นน่ะ
อ่ะงั้นหนูก็กินไก่อย่างเดียวก่อน จะจบคลิปแล้ว เคี้ยวให้ท่านผู้ชมได้ยินด้วย โอเค ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ กระดูกเหรอ มานั่งบ๊ายบายท่านผู้ชมก่อน
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ คลิปหน้าเจอกันนะคะ คลิปหน้าเจอกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าเล่นเท้าค่ะ
อันเนี้ยได้ เนี่ยได้ เนี่ย <laughs> ดูเสื้อ ยายซื้อเสื้อผ้าจ้า นั่นน่ะ เออ เนี้ยได้ เอามา ตัวละ100เอง ใส่ไปหาหมดหาหมอ คุณนาย คุณนายใส่ไม่ได้หรอกค่ะ เล็ก เล็ก <laughs>
ยืนอยู่ปวดขาว
ของเล่นส่งมาให้เดี๋ยวก็พังหมดอีก
อ้าวใครหาของเล่นวะวันนั้นนะ หลานยี่ล้อ
กันหมาเข้าบ้าน
เสื้อผ้าเยอะแยะหมด ดูเลย
อ่ะลองและลองและ คับแขนไง
มันต้องสวมหัว
ไม่คับแล้ว แต่ตัวเนี่ยอย่านึกแขนเขาเล็ก หนูแขนใหญ่ ตัวไม่ได้หรอก ตลาดนัดจ้า
ขนาดอาเนี่ยอายังออก อย่างน้อยก็ติดแค่นี้พอเนี่ย